วันนี้ผมจะมารีวิวรถผมอะว่าวิ่งไปเร็วก็ไล่พันโลนะครับผมวิ่งไปหลายจังหวัดแล้วแหละ ไปเชียงใหม่ก็ไปแล้วภูทับเบิกก็ไปแล้วนี่คลิปที่แล้ว ไป1,900กว่าโลนี่ชุดหน้า นี้เขาผมนี่ทำเองอันนี้ทำเองค่าก็ทำเอง แต่ไม่ก็ทำเองนะดูแบบเอาก็ได้ใน Facebook อะมันก็จะมีแบบอยู่ของงานใครนะงานนาเขี้ยวหรือเปล่าไม่รู้จะจำไม่ผิดนะ นั่นเลยมั้งแต่พอมันได้ทำค่ายนะผมทำฉายเอง แล้วก็ของต่างประเทศเขาก็มีทำนะมันก็เทวันนี้งานนาเขี้ยวจะเป็นแข็งแรงกว่านี้ฮะเล็กก็จะแข็งแรงอันนี้ผมรัดกันสะเทือน แล้วก็มันจะมีราวตรงนี้ถ้าไม่รัดมันก็ราวขาดไปเลยนะ แล้วก็ชิวหน้าก็ใช้ของ ADV 35 หรือ ADV อะไรสักอย่างนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันแล้วก็ทีแรกมันก็จะ ADV ตัวสูงนะก็จะมีถ้าเดิมๆจะตั้มมานี้แล้วก็เผาไฟให้มัน ห่อลงอ่ะให้มันบีบลงอ่ะ แล้วก็ไฟหน้าก็ แอบสมเลยสองดวง แต่น้ำมันชอบขาวนะซื้อมาปุ๊บก็ต้องอาจจะต้องแบบ พันพระเทพดำรอบๆนิดนึงถึงพันแล้วก็ยังขาวนะแต่ขาวน้อยกว่าเดิมแต่อันหลังนี่ไม่ขาวเลย ไม่กี่บาทครับอันนี้ ชุดนี้แล้วก็ขาจับนี่ก็ของมอเตอร์วูฟ แค่นั้นแล้วก็มีการ์ดแฮนนี่ก็ของตู้ๆครับ ไม่แพงอัน600-700แล้วก็ หูนี้มาทำเองหูเล็กเนี่ย มันดีกว่าอยู่ตรงแฮนนะถ้าอยู่ตรงเนี้ย ถ้าอยู่ตรงแฮนนี่มัน เขาเรียกนะร่วมอ่ะมันแล้วก็ยางก็ยางเดิม คันคอนิดนึง คันตรงเนี้ยคันน็อตคอนิดนึงไม่งั้นมันจะสะบัด ใช้เวลาใช้ความเร็วสูงๆอ่ะแล้วก็มี remap เอา EGR อ้อใช้กล่องเดิม ท่อก็คอเดิมครับแต่นี่มาผ่าปลายผ่ามกไม่ดังมากครับผ่ามก นี่ให้รูมันใหญ่ไว้ <laughs> มันก็เลยไม่ดังมากแล้วก็คานี้ก็ทำเองแล้วก็แป้นนี้มันก็ปี๊บลังผม55ให้5ลิตรก็สเตอร์นะเปลี่ยนเป็น15ถ้า15นี่แนะนำ1คน1สัมภาระ แนะนำเลยฮะ แล้วก็โซ่ให้ดีต้องเป็นโซ่ไม่นะครับผมดีโซ่ทองทริปหนึ่งเปลี่ยนทีครับผมไม่ค่อยไว้ใจเนาะใช่ คือประมาณว่าที่ไม่ไว้ใจเพราะอะไรรู้ไหมถ้าใส่15ใช่ไหมมันจะใส่บังสเตอร์หน้าไม่ได้พอใส่บังสเตอร์หน้าไม่ได้ปุ๊บ มันจะไม่มีไอ้เล็กโครงเล็กที่ไว้กันเวลาโซ่คาดไปฟาดเคร่งอะฮะใช่ผมขี้ผมอย่างเซี่ยวเลยตัวโซ่คาด <laughs> ใช่โซ่ผมก่อนเนี่ย DID โซ่ทองข้างหน้า15ข้างล่างเดิมครับ ไปถึงนู้นแล้วมีคนถามผมว่า ได้พกอุปกรณ์มาป่ะผมบอกพกมาครับมีที่ตั้งรอที่อะไรหมดเลยนะเหล็กงัดยางปั๊มลมอะไรมีหมดเลยฮะ แล้วเขาก็ถามว่าได้เอาข้อต่อโซ่อย่างไรป่ะซึ่งผมฮะ ถึงก็นึกได้ว่าผมไม่ได้เอามาข้อต่อโซ่ผมลืม แล้วก็อย่างในลังก็อย่างนาลังผมก็ไม่ได้เอามาแต่ผมเอาอุปกรณ์มาครบมาแล้ว เมื่อวานนี้เอาละยังไงก็ ฝากรถไว้กับปลายทางใช่ประมาณนั้นนะก็คือทีแรกตอนจะไปอะฮะผมไปตอนช่วงเที่ยงนี้นะแล้วก็ คือกะว่าจะไปแวะที่ ก็จะมีร้านประจำอยู่ที่ชุมพรเนาะร้าน ช่างตั้มกับมาล่วงอ่ะนั่นแหละเขาจะมีอะไรใช่ไหมแต่ผมคิดยังไงไม่รู้ผมลืมแวะ จัดยาวเลยซึ่งไปถึงนู้นแล้วไปถึงอีตองเลยใช่ไหม แล้วก็เขาถามเลย ซึ่งนึกขึ้นได้ว่าลืมแวะ ก็ยาวเลยทีนี้ไม่ต้องซื้อไม่อะไรเลย เสี่ยงเอาอ๋อโชว์นะผมเซ็ตเอง ใช้ต่อใช้นะซัพพลีนเลย ซัพพลีนดันโชคข้างที่มีสปริงนี่ให้มันแข็งว่ามันก็เลยสูงขึ้นมาน้อยนึงแล้วก็เป็นน้ำมันไม่ แล้วก็โชว์ลังให้ร้านเซ็ตให้ ก็ ช่างตั้มก็มาล่วงเหมือนกันฮะ เซ็ตให้มันนืดนะเนาะ เซ็ตให้มันนืดว่าเดิม แล้วก็เป็นแผ่นชิมอะไรประมาณนั้นได้มั้ง แล้วก็ตั้งสปริงให้แข็งอันนี้ตั้งตามระหว่างทางเลยก็ได้ครับเพราะมีเครื่องมือไง สมมติถ้าไปสองคนอาจจะตั้งแข่งวันนี้นี่ผมไปคนเดียวก็อันนี้น่าจะพอดีแล้วแหละนะครับผมเรื่องน้ำมันเครื่องผมแนะนำเป็นตัวนี้ แต่อันนี้มันราคามันถูกไง ใช้แต่มันดีแต่ถ้าเกิน 2,000 โลให้ถ่ายระหว่างทางเลยฮะไม่งั้นถ้าเกิน 2,000 โลปุ๊บก็คือ ก็ให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเป็นตัวดีๆไปเลยแต่ที่ผมมันแค่ 1,900 ไงผมก็เลยใช้ตัวนี้ แต่ถ้าเกิน 2,000 โลผมเคยใช้เกิน 2,000 โลไงถ้าน้ำมันเครื่องออกมานี่ดำแบบดำแบบนืดมาเลยเหมือนแบบ ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่ามันยังจะใช้ได้ไหมนะแต่ดูจากซี่แล้วผมว่ามันไม่โอเคฮะสำหรับเครื่อง สำหรับที่จะวิ่งต่อสัก 4,000 โล 3,000 โลแบบนี้ เหมือนตอนที่ผมวิ่งตอนเชียงใหม่ใช่ไหมผมก็ใช้น้ำมันเครื่อง ดีอะ แพงกว่านี้สักนิดนึง แล้วก็อีกอย่างคือหม้อน้ำ น้ำยาหม้อน้ำผมใช้เป็นน้ำยาหม้อน้ำของรถยนต์เนาะ ของฮอนด้าผมได้ทิ้งเลย พอจะวิ่งทริปตอนทริปเชียงใหม่อะใช่ เดิมๆมันเป็นของฮอนด้าใช่ไหมแต่ผมไม่รู้นะว่ามันดีไม่ดีแต่บางคนก็ว่าดีนะ ผมก็ฟังจากเขามาเหมือนกันเลย เขาว่าใช้น้ำยาหม้อน้ำของ รถยนต์เลยสีเขียว ระบายความร้อนได้ดีกว่าเลยหรือยังไงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ๋อแล้วก็เรื่อง ค่าน้ำมันที่ใช้ไป 2,270 กว่าบาทใช่ป่ะ แล้วก็เหลือประมาณนี้ ก็ตีอยู่ประมาณกิโลละ 1.1 บาทประมาณนี้นะมั้ง 1.2 บาทได้มั้งฮะประมาณนั้นนะ แต่เขาผม remap ไงอาจจะกินนิดนึงแล้วมั้งไม่รู้หรือเดิมๆอาจจะประหยัดวันนี้ก็ได้มั้ง ก็อันนี้ มุดนี้ให้ดีเป็นของแท้ของยามาฮ่าเลยก็ได้นะฮะ เพราะผมของแถง3ตัวเลย ดีไม่คัด ไว้ใจได้เลยฮะมุดเนี้ย ถ้าเป็นของธรรมดาที่ซื้อมาผมเคยซื้ออะไรตรงนี้มันจะคัดแล้วก็เริ่มจะหลุด อย่างนี้ก็ปกตินี่สวิตช์ไฟข้างหลังมันสีเหลือง เป็นไฟสูงก็ได้นี่ไฟต่ำแต่ส่วนมากผมจะเปิดอันนี้แล้วก็สวิตช์อันนี้ผมต่อกับอันนี้เลยต่อกับ เนี่ยไฟตบไฟไงนี่ไงไฟสูง ไฟตบไฟได้ ใช่ว่ามันจำเป็นนะผมว่าเรื่องการตบไฟเนี่ยแกก็จำเป็น อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วไปแหละครับ